นี่ต้นเพิ่นพี่น้อง ต้นต้นบักกอใบบักกอ อันนี้ออกน้ำ
อืมนี่เอา
มันดีนี่นี่นี่
อืมงาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องไปเก็บบักกอครับพี่น้อง ย่างเข้าดงบักกอแหละครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเงา เงาบักกอห่มบักกอว่า มีบักกอ หลายบ่หรือว่าเขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้วบักกอเริ่มโลนตั้งแต่ อ่าต้นเดือนแล้วพี่น้อง บักกอเริ่มโลนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วบักกอ อีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่า อัน บางคนเพิ่นก็ว่า ในมันคือจัง บักเกาลัดเพิ่นว่าพี่น้อง เฮาไปเบิ่งก่อนนะว่า มันสิพ้อกกมันอยู่หม้องใดเดี๋ยว ให้ไปฮอดเงาก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังสิพาเบิ่งอีกทีหนึ่งย่างเลาะดงเลาะป่าไปเดี๋ยวพี่น้องสิเวียนหัวซะก่อน เอา จังพ้อกันใต้ฮ่มบักกอพี่น้อง พุ่นคุณยายท่องเพียรแล้วย่างไปทางพุ่นแล้ว ฮอดฮ่มบักกอแล้วพี่น้อง ฮอดฮ่มบักกอแล้ว อ่าพอมีอยู่แต่ว่า ฝนมันตกมันออกจะเป็นเปียกๆพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนี่นี่หน่วยบักกอพี่น้อง บักกอ นี่ครับหน่วยเพิ่น ยังบ่มียังบ่มีหยังจ่อพี่น้อง ยังบ่มีหยังจ่อ เก็บเอาได้ มาเก็บบักกอครับพี่น้อง ยุงก็มีพี่น้องได้ยินเห็นเสียงยุงบ่ นี่เบิ่งอันหน่วยเพิ่นเพิ่นแตกออกแล้ว มีหยังจ่อนำ นี่ครับพี่น้องบักกอ หน่วยยังดีอยู่ครับพี่น้อง เราก็แกะเอาแต่ในมันเปลือกมันเราก็เอาทิ่มพี่น้อง นี่ครับมาเก็บบักกอนำกันพี่น้อง บ่หลาย โลนโลน ลงบกกองจึงเพ่งอะนะพี่น้องอาจจะมีคน มาเก็บไปแน่แล้ว นี่หน่วยหน่วยเพิ่นที่แบบ ยังเขียวๆแน่พี่น้อง เขียวๆแน่เก็บเอาแต่ในมัน นี่พี่น้อง มีมีอัน
เปลือกเขียวๆ
หน่วย หน่วยอีหยังจ๋อแล้วก็มีครับพี่น้อง
เออมันโดนแล้วมันโดนกระลอกพวกกินนั่น ต้องให้ได้มีเปลือกเขียวๆ
ต้นใดที่มันอัน โลนลงมาแล้วก็แบบแตกกันพี่น้อง
เออเออดาก
ฝนถึกฝนตกใส่ถึกใส่ก็ออกหากนำพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่เอาเฮาก็เอาแต่หน่วย เอาแต่หน่วยที่เพิ่นมันดี อันนี้ก็มีแนวจ๋อแล้วบ่เอา
กระลอกที่จอ
สิได้ยินเสียงยุงนำได้พี่น้อง เอ้านึกว่าได้ได้ดี มีหน่วยหน่วยถึกจ๋อ ถึกจ๋อต้องเบิ่งดีๆพี่น้องพลิกเบิ่ง เก็บไปแล้วเธอกับ ขี้กระลายพี่น้อง อันนี้ก็อีหยังกินแล้วพี่น้อง
อืม
กระตาคืออยู่ไกลแท้ละบ้านี่พี่น้องหน่วยจังสี่ก็เอาโลดนี่นี่ จังสี่หน่วยตกลงมาใหม่
อืม อืม
เบิ่งที่อันนี้เด้นี่หน่วยที่เพิ่น แตกออกจากกันพี่น้อง อาจจะโลนถือกไม้ถือกอีหยัง แต่หน่วยจังสี่นี่ โอ้คือส่งสิขึ้นล่า พี่น้องนี่ หน่วยบ่งามปานใด บักกอถือกฝน
ฝนตกมันหึมมันหึม
โอ้ห้างเพิงหลวงนำพี่น้อง เพิงหลวง ห้างเพิ่นโลนลงถือกน้ำฝนพี่น้อง อยู่กลางดง ส่องขึ้นไปเบิ่งเทิงๆก่อนนะเพิ่นอยู่จังไหนเนาะคือได้โลนลงมา พี่น้อง เทิงๆ
ออกก็ออกเป็นเห็ดดินขาวนะเอาเห็ดข้าวแป้ง บ้านก็เอิ้นเห็ดดินขาว แต่เห็ดตะโหลก็ยังบ่ค่อยมี ปกติเห็ดตะโหลสิมี อัน
นี่พี่น้องมาพ้ออีกห่มหนึ่ง คือจังหลายเติบอยู่พี่น้องเบิ่งนี่
มาทางพี่อาวพี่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 จังหลายนี่เป็นแปลน
ผัดหน่วยน้อยแน่พี่น้องบ่เป็นหยัง เก็บเอาไปซะก่อน
มีหลายพันอยู่ในดง
บัดเถอะน้อยๆแต่ว่าเปลือกมันผอก็ดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวจังไป แคะในมันออก เอาเก็บเอาซะก่อน เอาเทิงหน่วย <laughs> เอาเทิงหน่วยโลดพี่น้อง เอาเทิงเปลือกเลย
เพราะว่ามันยังเขียวอยู่หันน้ำมันก็สิอัน
นี่พี่น้องดีแนวนี้ดี
มันมันบ่ ม้วนม้วนที่เราเห็นก่อนน่ะมันออกจาก อันนั้นมันดอกย่านมันเน่า
น้ำคือจังน้ำเข้าเนาะ
อืมย่านเน่าหันน้ำบางต้นก็โอ้บางในก็อันนั้น บางในก็อัน มีหากแล้วนะก็เลยบ่อยากให้เอาเอา
อือฮึ
นี่เอาจังสินี่ มันก็จังอัน มันจังสิได้สมบูรณ์
ดูดูสะอาดเนาะ
แบบ อืมสมบูรณ์แบบ
เบิ่งสะอาดสะอาด
อืมโลนออกจากอันเปลือกมันดอก โอ้โหว่าเน่าว่าเน่านะมันเบิ่งบ่ออก นี่ยังเขียวอยู่
พี่พี่น้อง จังสิ
อืมจังสิไข่มันจังอันนั้น มันจังหู อืมยังดี อยู่
เก็บปลากอพี่น้องมาเก็บปลากอนำกัน
เอาย่างไปอีกค่ะ เพื่อมันมีหน่วยใหญ่ ตัวนี้มีหน่วยหน่อย ชิมได้หลายคน อื้ออื้ออื้อยังกัด
เด้พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วได้หน่อไม้นำ ได้หน่อไม้นำ บักกอ ยุงก็หลายพี่น้อง บินวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่ได้ทาพี่น้อง เบิ่งขิงก็มีพี่น้อง ขิงป่า นี่ขิงป่า
หลายอยู่
เก็บเก็บพี่น้อง หลายอยู่ห่มนี่
อืมแต่ว่าหน่วย หน่วยบ่ใหญ่ เอากระตาลงมา เอาไปตากแดดซะก่อนจังแก่
อืมพี่น้องได้หลายเติบแล้ว ห่มนี่ก็พอมีอยู่พี่น้อง ห่มนี่ก็พอมีอยู่แต่ว่าน้อยน้อย
อืม เก็บบ่ไปซิมหลายๆต้น
นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นยังบ่ได้อันหล่อนออกจากเปลือก
ฝนตกมันหึมบอกเพิ่นแน่ น้อยหน่อยบางเที่ยก็เนื้อบางได้เอาเปลือกมัน
แม่น
เปลือกมันบาง เอาไปซิมได้หลาย
อันนี้บักเหลื่อมพี่น้อง
บ่เลิกดอกเอา ไปเป็นท ข้างหลังไปเซ็นข้างหลัง
พี่น้องอันนี้อยู่หิมทางเลย
มันจะ
อุ้ย
ค่ะ
งาม
มีแต่หน่วยใหญ่โอ้บ่แม่นอันมีแต่ในใหญ่ๆ
เออ มันแตก มันอันนี้ออกน้ำ
อืมนี่เอา
มันหล่อนน้ำ
อืมนี่ อืม
นี่เด้นี่นี่นี่
อืมงามงาม หน่วยใหญ่ดีเปลือกอันนั้นมันเปลือกมันแสบ โอ้แม่นว่าเปลือกมันแสบเปลือกมันอันนั้น เปลือกในทั้งในมันใหญ่ มันเฮาก็โลนแต่ละขาว
หัวกะโลนหัวกะโลน
อืมมันก็โลน
สีใสดี
อืมงามงามเนาะโอ้ย หลายๆต้นจังแสบ
นี่พี่น้อง
อืมพุ่นน่ะอาวหันมาพี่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  ถ่ายเพิ่นเบิ่ง
นั่งอันอยู่ห่มใดกะยุงหลายพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงยุง <laughs> ก็ต้องแต่งตัวรัดกุมได้เข้าดงเข้าป่า พี่น้อง
อืมอืม แสดงว่าเขาก็โลนใหม่ๆเขาก็แตก มันยังสีสวยอยู่ บ่ขึ้นมองเขาเข้าไป
หูจักจังสิเฮา เฮามาเอาแถวนี้
ข้อยก็ว่าสิพาเจ้ามานี่ละเจ้าว่าให้ข้อยเข้าหัน ข้อยสิเข้าหันโอ้ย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 ตายของเครื่องหญ้า งามตัวละเอา
งามงาม
เออพี่แห้งงามพี่ข้างนอกพี่
บ่ได้เข้าไปเลิกไปไกลซ้ำ
เออ นั่นล่ะเขาก็ว่าสิพาเจ้าเขาซอยนี่ล่ะ
นี่พี่น้อง
เต็มตานี่โอ้ย อืมย่อลงไป อืม งามตัวละเอา อืม
อันไหนมันมันมันยะอะไรก็เก็บเอาแต่ในมัน
เออ
พี่น้อง เก็บอุปกรณ์งามๆ
อืมอืม โอ้ยมันยาก นี่ล่ะตัว ตัวไหนบ่ยากจึงเอา ไปขัวเฮือนเฮา
นี่พี่น้องเต็มเลย
อืม
แตกออกแล้ว
อืม
ก็ได้บ่ยะเฮาก็ เก็บเอาโลด
ตัว
นี่พี่น้องมาสรุปผลงานกันมื้อนี้ ไปหาบักกอ ได้กระต่าใหญ่หนึ่งครับพี่น้องเกือบเต็มกระตา มาครับแม่หนูเพียร บักกอมีทั้งแบบว่า อ่า ไอ้ยังมีเปลือกอยู่ แล้วก็ ไอ้ร่อนเปลือกแล้วพี่น้อง พี่เนี่ยเราเก็บมาใส่อีก เดี๋ยวเก็บเอาเปลือกมันออก เดี๋ยวจะเมื่อตากแห้งแล้วก็ เมื่อตากแห้งอยู่เรือนให้มัน อัน ผุยพายออกแล้วเราก็ จั่งไปขั่วพี่น้อง นี่พี่น้องบักกอ เกาลัดอีสานของเรา เอาเปลือกถิ่มก่อน อืมอันนี้ อันใดพอหล่อนก็หล่อนพี่น้อง มาก็มาเทบักกอก่อนพี่น้อง เทบักกอตากก่อน นี่พี่น้องบักกอเฮา บักกอที่เฮาไปเก็บมาพี่น้อง ตากแดดก่อน เพิ่นชื้นนะครับพี่น้อง อยู่กลางป่านะ นี่คือบักกอที่เราไปเก็บมาได้ครับพี่น้อง เอามาตากแดดให้มัน ไอ้หายจากความชื้นก่อนแล้วก็เก็บเปลือกออกครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเปลือกออกแล้ว อาจจะสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกว่า อ่า เม็ด บักกอเพิ่นงามส่ำใดพี่น้อง นี่พี่น้อง บักกอร่อนเปลือก เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเหลือแต่เม็ด แต่สิตากอีกจักแดดหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าปีนี้ฝนตกดี มันหึม มันเฮ็ดให้หน่วยมันมี ความชื้นนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันสิคั่วมื้อนี้ก็คั่วได้ แต่ว่า เอ่อ ยังบ่ได้คั่วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจั่งมาคั่วกัน นี่ครับพี่น้อง เอามาเทให้เบิ่ง ชัดๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าบักกอ หน้าตาเป็นจั่งใดนะครับผมหน่วยที่พร้อมที่สิเอาไป ขั่วครับพี่น้อง หน่วยที่สิพร้อมเอาไปขั่ว เดี๋ยวตากอีกจักแดดหนึ่งครับพี่น้องตากอีกจักแดดหนึ่ง เดี๋ยวสิพา พี่น้องขั่วบักกอนะครับผมเบิ่งในบักกอข้างในเป็นจั่งใดกินในบักกอรสชาติเป็นจั่งใด เราจั่งมาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องตอนนี้เก็บ เบิ่งดีแล้วก็ยังมีหน่วยที่มันอั่นเป็นแมงมีอิหยังเจาะกินไปแล้วก็มีพี่น้องเอ๋ย นี่ครับบักกอ ในบักกอแท้ๆข้างในที่เอาออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาตอนมาฝากท่านผู้ชมครับพี่น้อง ตากบักกอมื้อนี้ได้แดดหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมเป็นแรงอกแรงใจให้ครับทางช่องของเราแหน่เด้อครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับกับทุ่งนากับบักกอ อ่าตากไว้เทิงกระด้งนี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ